สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาทำสุกี้แห้งรวมมิตรทานกันค่ะ เมนูสุกี้แห้งรวมมิตร เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่ทำง่ายๆ บำรุงสุขภาพ มีผักใบเขียวต่างๆ ล้วนมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ อย่างครบถ้วน แถมยังช่วยรักษาหุ่นให้สวยผอมเพรียว หรือใครจะทานเพื่อควบคุมน้ำหนักก็ได้ค่ะ แถมอร่อย ผัดแห้งๆ หอมกลิ่นน้ำมันงา ดีต่อสุขภาพมากเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำสุกี้แห้งรวมมิตรกันเลยค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำมันงา น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันพืช กระเทียม ไข่เป็ด วุ้นเส้น ผักกาดขาว ข้าวโพดอ่อน คึ่นช่าย ผักบุ้ง กุ้งลายเสือ ปลาหมึก เนื้อหมู ปลาหมึกกรอบ ดูส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหมักหมูกันก่อน นำเนื้อหมูที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปในชามค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ใครจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความนุ่มด้วยน้ำมันพืช แล้วก็ปรุงรสด้วยใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกนิดนึงค่ะ แค่นี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ตัวไข่แล้วก็ตัวน้ำมันพืชจะช่วยทำให้เนื้อหมูมีความนุ่มละมุนขึ้นค่ะ แล้วก็พักหมูทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ มาเริ่มทำสุกี้แห้งรวมมิตรกันเลยค่ะ ตั้งเตาแล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดกระเทียมสับให้มีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยนะคะ พอกระเทียมสับเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมา ก็ให้ใส่หมูที่เราหมักไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะผัดหมูให้เขาค่อนข้างสุกก่อนนะคะ ประมาณ 80% ค่ะ ก่อนที่จะใส่กุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลาหมึกกรอบตามลงไปนะคะ เพราะว่าตัวหมูเนี่ยเขาจะค่อนข้างสุกช้ากว่าตัวอื่นๆค่ะ นี่ค่ะ สุกประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็นำปลาหมึกกรอบค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยปลาหมึกสด ทุกอย่างผ่านการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ อาหารทะเลทุกอย่างเรานำไปล้างผ่านน้ำเกลือเรียบร้อยนะคะ เพื่อสะบัดความคาวของทะเลทุกอย่างออกเรียบร้อยค่ะ เวลานำมาผัดเขาจะได้ไม่มีกลิ่นคาวติดมานะคะ พอปลาหมึกเริ่มสุกเราก็นำกุ้งใส่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ เพราะว่าเนื้อของกุ้งลายเสือเขาจะมีความแน่นกว่ากุ้งขาวทั่วๆไปค่ะ มาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมที่เราใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ วุ้นเส้นจะไปช่วยดูดเอาน้ำที่เราใส่ลงไป พวกน้ำเครื่องปรุงต่างๆ หรือว่าน้ำที่ออกมาจากตัวกุ้งตัวปลาหมึก ทุกๆอย่างนะคะ เขาก็จะไปดูดซึมน้ำตัวนี้ค่ะ พอเราผัดมาได้สักพักตัววุ้นเส้นยุบตัวลง เราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเขี่ยตัวไข่นะคะ อย่าเพิ่งเขี่ยแรงๆ หรือว่าผัดแรงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นตัวไข่จะเละไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักให้เขาเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็ค่อยๆพลิกค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆพลิกแบบนี้ค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะนำผักมาใส่เลยค่ะ ใส่ผักกาดขาวลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปได้เลยค่ะ ในการใส่ผักเราก็จะใส่ผักที่ค่อนข้างสุกยากลงไปก่อน ส่วนผักใบเขียวเราก็จะใส่ตามทีหลังนะคะ ผักใบเขียวเขาก็จะสุกง่ายกว่าผักใบขาวค่ะ นี่ค่ะ ผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักใบเขียวต่อเลยค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยขึ้นช่ายค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆพลิก ค่อยๆผัดไปนะคะ ให้ตัวผักใบเขียวเขาสลดตัวลงค่ะ นี่ค่ะ พอผักเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติด้วยการใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลยค่ะ ใครชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอมลงไปเลยค่ะ การผัดสุกี้แห้งรวมมิตรนะคะ ความอร่อยจะอยู่ที่น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงาก็จะช่วยเพิ่มความหอม ความอยากอาหารเพิ่มขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ พอเราผัดทุกอย่างเริ่มมีกลิ่นโชยหอมขึ้นมา แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุกี้แห้งรวมมิตรในวันนี้นะคะ เป็นยังไงมั่งคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูสุกี้แห้งรวมมิตร เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แถมมีประโยชน์มากมายด้วยค่ะ ใครที่ต้องการลดหุ่นให้สวยผอมเพรียว เมนูนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ